สวัสดีครับผมกิติภพไกรทองนะครับครูกศน.ตำบลหนองกระดิ่งนะครับวันนี้นะครับจะมาขอแนะนำหมู่บ้านต้นชุมชนจิตอาสาดีเด่นนะครับซึ่งเราได้หยิบเอาหมู่บ้านที่สามารถเป็นตัวอย่างได้ ในการทำจิตอาสาดีเด่นนะครับซึ่งวันนี้จะขอแนะนำหมู่บ้านเนินพยอมนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลหนองกระดิ่งอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ ด้วยเหตุผลนะครับที่เราได้นำหมู่บ้านนี้มานะครับก็ ด้วยเหตุผลที่ว่าทางหมู่บ้านนะครับมีจุดแข็งนะครับ ในการ ทำงานหรือในการทำกิจกรรมจิตอาสา อย่างต่อเนื่องนะครับก็จุดแข็งก็คือมีผู้นำนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับที่ เข้มแข็งเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับกำนันประจำตำบลแพทย์สารวัตรนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีผู้นำกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือจุดแข็งข้อแรกนะครับข้อที่2นะครับเรามี ภาคีเครือข่ายนะครับที่ ให้ความสำคัญกับ การดำเนินงานหรือดำเนินกิจกรรมจิตอาสา ใน ที่ผ่านมานะครับก็มีหน่วยงานของภาครัฐภาคเอกชนนะครับ แล้วก็มี หน่วยงานภาคีเครือข่ายหลายๆเครือข่ายด้วยกันนะครับเช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลหนองกระดิ่งนะครับ เกษตรตำบลหนองกระดิ่งนะครับปศุสัตว์อำเภอคีรีมาศนะครับพัฒนาชุมชนนะครับและก็ในส่วนของกศน.เองก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการ เป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ และข้อ3นะครับชุมชนนะครับมีความรักสามัคคีนะครับตาม ที่ในหลวงท่านทรง พระราชดำรัสไว้นะครับรู้รักสามัคคีนะครับอันนี้ก็จิตอาสา ที่ ผ่านมาก็ใช้ หลัก แนวคิดรู้รักสามัคคีมาโดยตลอดนะครับ ต่อไปนะครับในการทำงานนะครับของชุมชนแห่งนี้นะครับจะมีการทำงานเป็นทีมนะครับก็มีอะไรก็ช่วยกันทำงานจนสำเร็จนะครับตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็สำเร็จ จนงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ มีความอดทนและเสียสละครับมีความรับผิดชอบและมีวินัยนะครับมีวินัยในการ ที่จะร่วมกิจกรรมจิตอาสาหรือ กิจกรรมต่างๆในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลของเรานะครับก็อย่างที่เห็นเป็นเชิงประจักษ์เลยก็ จะมีการทำงานนะครับก็จะมีความพร้อมเพรียงกัน ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการ พร้อมใจกันแต่งกายชุดจิตอาสาในการออกมาทำงานนะครับ ครับจากการที่ผม ได้ไปอบรมที่สำนักงานกศน.จังหวัดได้ให้ไปอบรมมานะครับได้ มาขยายผลในหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะหมู่บ้าน เนินพยอมนะครับ ผมก็ได้ให้ไปให้ความรู้กับจิตอาสานะครับที่เป็นอาสาสมัครนะครับมา เข้าร่วมกิจกรรม โดยผ่านกระบวนการ ในโครงการจิตอาสาและเรานะครับได้มีการถอดบทเรียนของจิตอาสาว่าในการทำกิจกรรมแต่ละครั้งจิตอาสามีปัญหาอะไรนะครับก็ได้มาคุยกันในเวทีในการถอดบทเรียนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเล่าประวัติของหมู่บ้านแห่งนี้จากการทำงานที่ผ่านมานะครับก็เราจะได้รู้ประวัติของหมู่บ้านว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับอันนี้ผมก็จะขอเล่านิดนึงนะครับบ้านเนินพยอมนะครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่มากนะครับครับมีประชากรนะครับทั้งหมดนะครับ 3,397 คนนะครับบ้านแห่งนี้นะครับเดิมเลยนะครับเรียกว่าบ้านตินดงนะครับตินดงมีสถานที่สำคัญในหมู่บ้านนะครับซึ่งสามารถไป เรียนรู้ได้นะครับเช่นวัดภาวนารามนะครับ มีธนาคารพอเพียงนะครับซึ่งเป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งมีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับมีการทำ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับซึ่ง ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถไปเรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลนะครับซึ่งตั้งอยู่ใน ชุมชนหรือหมู่บ้านเนินพยอมนี่เองนะครับแล้วก็กศน.ตำบลหนองกระดิ่งนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระดิ่งนะครับมีทั้งหมด5แห่งด้วยกันครับ ต่อไปนะครับเป็นผลงานที่โดดเด่นหรือผลงานที่เป็นที่ประจักษ์นะครับต่อสาธารณชนนะครับก็มีธนาคารพอเพียงนะครับซึ่งธนาคารพอเพียงนี่ประชาชนหรือ กลุ่มจิตอาสานะครับได้เข้าไป มีบทบาทในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่ง ส่งผลให้กำนันนะครับ ซึ่งเข้าประกวดกำนัน ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ ประจำปีพ.ศ. 2564 นะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ กำนันแหนบทองคำนะครับ ครับผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์นะครับ ก็มีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งประชาชน หรือคนในชุมชนนะครับ ได้ร่วมมือกันทำนะครับ ส่งผลให้หมู่บ้านนะครับ ได้รับใบเกียรติบัตรนะครับ หรือได้รับการยกย่องนะครับ ให้เป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับ2 ปี 2 ปีด้วยกันนะครับ ก็ ที่ ได้รับรางวัลก็มีปีพ.ศ. 2554 กับพ.ศ. 2561 นะครับครับสำหรับ การทำงานที่ผ่านมานะครับ ตามนโยบายของท่านนายอำเภอคีรีมาศนะครับ ให้ประชาชนในชุมชนทุกชุมชนทุกๆหมู่บ้านในอำเภอคีรีมาศนะครับ ซึ่ง มีคติที่ใช้เรียกกันจนคุ้นปากว่า เรียนเตียนโล่งครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากไว้ว่าชุมชนแห่งนี้นะครับ ก็สามารถเป็นแบบอย่างในการเป็นจิตอาสาที่ดีนะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานหรือทำกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่องนะครับ และก็จะทำต่อไปครับ